สวัสดีค่ะ พี่อะตอมพิมพิมลโสมุลนะคะ วันนี้พี่อะตอมจะมาสอนน้องๆเล่นเพลงลาวล่องน่านค่ะ เพลงลาวล่องน่านเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ ก็จะเป็นเพลงสั้นๆนะคะ เป็นเพลงประเภทเออเพลงลาวนะคะ เดี๋ยวพี่อะตอมจะท่องให้ฟังก่อนนะคะ มีเลโด ลาซอนมีซอนลาโดซอนลาซอนลาโด ลาโดลาซอนมี เลมีซอน โดเรมี ซอนเล โดเรมี โดเรมีซอนลาโดซอนมีซอนลาโด จบแล้วเพลงลาวล่องน่านเป็นยังไงไม่ยาวเลยใช่ไหมสั้นๆนิดเดียวเองไม่ยากด้วยนะอ่ะเดี๋ยวพี่อะตอมจะท่องให้ฟังอีกรอบนึงแบบช้าๆนะคะ มีเลโด ลาซอนมีซอนลาโด ซอนลาซอนลาโด ลาโดลาซอนมี เลมีซอน โดเรมี ซอนเล โดเรมี โดเรมี ซอนลา โดซอนมีซอนลาโด อ่าจบไปแล้วเพลงลาวล่องน่านพี่อะตอมอยากให้น้องๆจำจังหวะเพลงด้วยนะวิธีการก็คือให้น้องๆนะคะท่องไปด้วยแล้วก็ปรบมือตามจังหวะไปด้วยนะ นี่เหมือนที่พี่อะตอมทำเมื่อกี้เลยเดี๋ยวพี่อะตอมจะตีให้ฟังทั้งเพลงนะคะแล้วเดี๋ยวพี่อะตอมจะมาสอนน้องๆนะ อ่า จบไปแล้วนะคะมาคราวนี้เรามาลองตีกันบ้างอ่าเดี๋ยวพี่อะตอมจะสอนนะ มีเลโด เป็นขวาซ้ายขวานะคะโน้ตตัวนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของน้องๆนะพี่อะตอมจะให้ตีเป็นเสียงสูงนะคะมีเรโดนะอ่ะขวาซ้ายขวา อ่าได้แล้วนะต่อไปลาซอน ลาซอนจะเป็นตรงกลางนะคะ จะเป็น ซ้ายขวานะคะ ลาซอนนะ อ่า ถ้าต่อกันก็จะเป็น อ่า จังหวะก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อไป ลาซอนเสร็จแล้วใช่ไหม เป็นมีซอนลาโด มีซอนให้ใช้ขวาขวานะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ขัดกันกับมือซ้ายนะ เพราะถ้าใช้มือซ้ายปุ๊บ มันจะขัดกันเป็นการกระบาดเลย อืม อ่ะ มีซอนขวาขวานะคะ ลาโดเป็นซ้ายขวานะ ตรงกลางนะคะ อ่ะ อ่ะ มี มีตัวนี้ให้เป็นทางขวามือนะคะ มี มีซอนลาโด ขวามือ แล้วก็ตรงกลางทั้งหมดเลยนะ อ่ะ ต่อไป ซอนลา ซอนลาโด ลา นะ อ่ะ ใช้มือ ใช้ตรงกลางทั้งหมดเลยนะคะ ใช้มือขวาเริ่มก่อนนะ อ่า ลาตัวนี้ให้เป็นมือขวาอีกรอบนึงนะคะ ขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวา ขวา อ่า เพราะว่าต่อไปคือเราจะต้องลงมาเสียง เออเราจะต้องมาเสียงสูงนะคะ เราก็จะต้องใช้มือซ้ายนะ มันจะได้ไม่ขัดกันเป็นการกระบาดนะคะ อ่ะ ซอนลา ซอนลาโด ต่อไป โดลาซอนมี อ่ะ น้องๆพอฟังเสียงออกไหม มันจะเป็นด้านซ้ายมือเป็นตัวโดนะคะ ต่อไปลาซอนจะเป็นตรงกลาง แล้วก็มีขวาสุดนะ อ่ะ ก็ตีสลับมือกันไป ซ้ายขวา ซ้ายขวา อ่ะ อ่ะ พี่อะตอมจะให้ดูตั้งแต่แรกนะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป โดเรมี ซอนเล โดเรมี นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นด้านซ้ายทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเสียงสูงทั้งหมดเลยนะ เริ่มที่มือขวานะคะ แล้วก็ตีสลับมือกันไปเลย อ่ะ เอาใหม่นะคะ อันนี้จะหยุดที่ตัวขวาใช่ไหมคะ หยุดที่มือขวานะ แล้วก็จะเป็นโดเรมีอีกรอบหนึ่งก็จะต้องเป็นขวาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา อย่างนี้น้องๆพอเข้าใจไหมคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปกันต่อเลยเนาะ อ่ะ ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา อืม อ่ะ ตั้งแต่แรกก็จะเป็น อันนี้เราจะหยุดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยไป อืม อ่ะ ต่อไปนะ ต่อเลยนะคะ ต่อไป โดเรมีซอลลา โดเรมีอันนี้เราจะใช้เป็นทางขวามือนะคะ อย่างนี้นะ อ่ะ ขวาซ้ายขวา ต่อไปซอลลา เราจะวางตัวซอนไว้ที่มือขวานะคะ แล้วก็วางตัวโดไว้ที่มือซ้าย โดเป็นโดสูงนะคะ เราจะตีพร้อมกันแบบนี้ อ่า พร้อมไหม อ่า ซอนมือขวา โดมือซ้ายตีพร้อมกันนะคะ ต่อไปลา ให้เอาลาไว้ที่มือขวาเหมือนกัน แต่ว่ามือซ้ายยังคงไว้ที่โดนะคะ อ่า จะเป็นอย่างนี้นะ อืม อ่ะ โดเรมีซอลลา นะคะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปจะจบแล้ว โดซอนมีซอลลาโด นะคะ อ่ะ โดด้านซ้ายสุดนะ เริ่มที่มือซ้ายนะคะ ก็จะเป็น ซ้ายขวา ขวา ขวา ซ้าย ขวา อ่า เอาใหม่อีกรอบนะ ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ขวา อ่า จบเพลงแล้ว ให้น้องๆกลับไปทบทวนดูนะ อ่า เดี๋ยวพี่ตอมจะเล่นให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ อืมก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงลาวล่องน่านนะคะ น้องๆคนไหนถ้าไม่ทันย้อนกลับไปดู คลิปพี่อะตอมได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้พี่อะตอมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ